ครับยอมยอมเลยปืนนี้ ดูกระตุกกระตุกว่ะทุกคน คนดู stream กระตุกไหม สี่สิบแปดพันนะ ขี่รถ โอ้เจ็ดวาถ้าดูซี่จากทางอาร์ติน เหลือทางด้านของกาปรีบอยโดนสไนจากคารามายไปแล้วเสียงปืนตรงนี้สี่สิบแปดพัดบอกจอดจอดจอดตรงนี้มีตัว ตรงนี้มีคนตรงนี้มีคนโถมโถมโถม สี่สามทีครับดันไปนำหน้าครับ ทำไมถึงไม่ค่อยมีเวลาล่ะครับ อืม ผมว่านะไอ้คำที่ว่าไม่มีเวลาเนี่ยมันมาจากแบบ เราไม่อยากเราไม่อินกับการทำสิ่งนั้นแล้วอะเหมือนเราไม่ เหมือนเราแบบมีแฟนแล้วแบบ เราให้เหตุผลว่าเราไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเลยน่าจะอารมณ์ประมาณนั้นคือเราหมดรักเขาแล้วอะไรแบบ ไม่เปรียบเปรยได้ เปรียบเปรยได้สุดๆอารมณ์แบบว่า ให้เอาง่ายๆคือเบื่อ นะใช้คำนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมก็แบบ stream มาทุกวันเกือบสองปี นะที่แบบทำทำงานตรงนี้ที่แบบเป็น stream มามันก็ ถึงจุดหนึ่งที่มัน มันเบื่อแหละครับ เบื่อพวกสไนอะครับเอาแล้วจริง <laughs> พอเบื่อพวกสไน คนดูพันคนผมละคนหนึ่ง กระดานดำ ขอบคุณมากๆเลยครับ ผมเอานิทานไปให้สตรีมเมอร์อ่านดีไหมครับใช่ครับ น้องปริ้นออกมาเป็นแผ่นเอกสารนะปริ้นออกมาปริ้นออกมาแล้วก็รวบรวมเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนที่น้องต้องการ นะฮะแล้วก็ส่งเป็นเอกสาร ส่งมา inbox มา พี่จะได้อ่านทีเดียวนะครับ ตรงนี้ครับตีสิบ เจ็ดมาแล้วตรงนี้แล้วโอ้โห เจอลาก มาแล้วมาอูซี่ฝ่านอกไปนู่นแล้วจะเข้าตะขบเอาเก็บอีกคน ไม่ได้ครับตอนนี้ที่สิบแปดสถานการณ์ลำบากแล้วต้องชุบเพื่อนกลับมาก่อน โอ้โห หมูบิน หมูบินก็บอกเฮ้ยชุบชุบชุบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะเหลือหนึ่งหนึ่งด้วยกันทั้งคู่ครับนอกไปสองไปสาม ชุบกลับมาได้หนึ่งเนี่ยนีโม่โถมทันทีเล่นนะต้องเล่นครับ ก่อนที่พวกเขาจะชุบกลับมาแล้วโอ้แล้วนีโม่อันตราย ถ้าต้องการหูฟังแยกเสียงแยกซ้ายและขวาดีได้ ได้และถุงนิ้วเพิ่มแรงสิทธิในการเล่นเกมต้องเพจ Enjoy Play และถ้าอยากเติมเงินเพจต้อง Power กาจาอ้าวนอนได้ นะน้องโอมนะนอนได้ขายของเป็นที่เรียบร้อย ดูตาลอดอุ้ยเนโมเอาเรื่องจะจัดแล้วนีโมกระโดดสเต็ปไปเราเจออูซี่อีกแล้วอูซี่จากทางด้านของ TadaUdon นี่ไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้โหน็อกไป สี่สามทีครับหยิบ ยู เอ็ม พี มาแล้วกำลังจะเข้าสโคปแล้วก็ยังไม่ได้ครับ TadaUdon เก็บไปอีก เฮ้ยเกินไปแล้วนอกหัวตัวนี้ยังคงมีปาเจโกแล้วก็เก็บโบตี้จากทางด้านของ TadaUdon ทางด้าน TadaUdon และเรียบร้อยครับ โอ้โหอูซี่เป็นเรื่องจริงๆให้ตายเถอะพระสงฆ์ ของพระเจ้า สวัสดีครับยังอยู่ motherfucker สวัสดีครับ